สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเวียร์ ศุกลวัฒน์เคลื่อนไหวแล้วหลังอดีตคนรักเบลล่าติดโควิด สิบเก้า หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานีแคมเปญหลังแจ้งเกิดในบทของแม่หญิงการะเกดจากเรื่องบุพเพสันนิวาสที่ทำเอาคนดูติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองส่งผลให้เจ้าตัวนั้นขึ้นแท่นซุปตาเบอร์ต้นของประเทศเลยก็ว่าได้และเมื่อไม่นานมานี้เองสาวเบลล่าเองก็ได้มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และได้เข้ารับการรักษาตัวแล้วล่าสุดเวียก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี ซึ่งเป็นการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องงานเท่านั้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ